เอา กินใส่เอา เดี๋ยว คุณหลามมันก่อน ใส่เอาเออเออนั่นนั่น พี่
หวานหวานคนจักไร
ปล่อยแมวกัน ปล่อยแมวมาตากแดดนะเดี๋ยวไม่เดี๋ยว เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวปล่อยแมวมาตากแดดก็หาอยู่นี่ เอาไปมาไปไป
งาถุงทองมานี่มา มาเร็วหาทาทาทา
เดี๋ยวห้องมันไปหาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเขามาให้เมียดูดเองแล้วเมียนี่เมียนี่เมียนี่ แล้วเร็วก็หันแล้วเร็วก็หัน หิวแล้วนั่นน่ะเออเอาเอา
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งใจเย็นๆนะ เอา สิไปใช้บ้านเนี่ยเอา มันต้องให้ขี้ข้อเดี๋ยวมันมาหมด ต้องให้ขี้ เดี๋ยวพี่พี่มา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  พี่สันมาพี่ พี่ จะเอออย่าตี
ไว้อุ่นอัวด้วยมึงเนาะ
เอา นี่ทากินของมันอยู่เอา
แล้วก็ดูดแห้งนั่นน่ะ
เอาเกิด
หวานหวาน เงี้ยเนี่ย
เอาเกิดเอาเกิด
ก็ดูดแห้งแท้
เอา มันดีใจ